อ่านพระคัมภีร์ หนึ่ง ปี หนึ่ง รอบ สอง พงศาวดารบทที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ประจำวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง สอง พงศาวดารบทที่ ยี่สิบแปด การปกครองของอาหัส อาหัสมีพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม สิบหก ปี พระองค์ไม่ทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และไม่เหมือนอย่างดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ แต่ทรงดำเนินตามทางของพระราชาแห่งอิสราเอล รวมทั้งทรงหล่อรูปเคารพสำหรับพวกพระบาอัล และพระองค์ทรงเผาเครื่องหอมที่หุบเขาเบนฮินโนม และทรงเผาบรรดาพระราชโอรสของพระองค์เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ ตามการกระทำอันน่าเกลียดน่าชังของประชาชาติ ซึ่งพระยาเวห์ทรงขับไล่ไปให้พ้นหน้าคนอิสราเอล อาหัส ทรงถวายสัตวบูชาและทรงเผาเครื่องหอม ที่ปูชนียสถานสูงและบนเนินเขา รวมทั้งใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้น ซีเรียและอิสราเอล และอิสราเอลชนะยูดาห์ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์จึงทรงมอบพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาแห่งซีเรีย ซึ่งทรงชนะพระองค์และจับประชาชนจำนวนมากของพระองค์ไปเป็นเชลยที่กรุงดามัสกัส นอกจากนั้นอาหัสยัง ทรงถูกมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาแห่งอิสราเอล ซึ่งทรงชนะพระองค์ด้วยการฆ่าฟันอย่างมากมาย เพราะเปคาบุตรเรมาลิยาฆ่าคน หนึ่งแสนสองหมื่น คนในยูดาห์ภายในวันเดียว ซึ่งล้วนเป็นทหารกล้าทุกคน เพราะว่าเขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขา และสิครีนักรบของเอฟราอิมยังได้ฆ่า มาอาเสยาพระราชโอรสของพระราชาและอัสลีคัมอธิบดีกรมวังกรมวัง และเอลคานามหาอุปราช การขัดขวางของโอเดต คนอิสราเอลจับคนสองแสนคนจากพี่น้องของตนไปเป็นเชลย ซึ่งมี ทั้งที่เป็นผู้หญิงบุตรชายและบุตรหญิง และได้ริบของจำนวนมากมาจากพวกเขา และนำของริบกลับไปยังกรุงสมาเรีย แต่ผู้เผยพระวจนะของพระยาเวห์คนหนึ่งที่ นั่นชื่อว่าโอเดตออกไปพบกองทัพมายังสมาเรียและพูดกับเขาว่านี่เนี่ย เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านของท่านทั้งหลายทรงพระพิโรธยูดาห์พระองค์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่าน แต่ท่านทั้งหลายฆ่าพวกเขาด้วยความโกรธแค้นซึ่งดังไปถึงฟ้าสวรรค์ และบรรดาพวกท่านคิดจะบังคับประชาชนแห่งยูดาห์และเยรูซาเล็ม ทั้งชายและหญิงให้เป็นทาสของท่าน และพวกท่านเองจะไม่มีบาปต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านหรือ บัดนี้ขอฟัง ข้าพเจ้าขอให้ส่งเชลยซึ่งท่าน จับมาจากพี่น้องของท่านกลับไป เพราะว่าพระพิโรธ รุนแรงของพระยาเวห์อยู่เหนือท่านทั้งหลาย และหัวหน้าบางคนของเอฟราอิมคืออาซาริยาบุตรโยฮานัน เบเรคียาบุตรเมซิลเลโมส เยฮิสคียาบุตรชันลูม และอามาซาบุตรหัดไล ยืนขึ้นคัดค้านพวกที่กลับจากการสู้รบ พูดกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านอย่านำเชลยเข้ามาที่นี่เพราะท่านตั้งใจจะนำการทำบาปต่อพระยาเวห์ <coughs> มายังเราให้เพิ่มเข้าไปกับบาปและความชั่วของเราในปัจจุบันเพราะความชั่วของเรา <coughs> ก็มีมากยิ่งขึ้น แล้วและพระพิโรธรุนแรงต่ออิสราเอลก็มีอยู่แล้วดังนั้นพวกที่ถืออาวุธจึงละทิ้งเชลยและของริบต่อหน้าเจ้านายและชุมนุมชนทั้งหมด และบรรดาผู้ชายซึ่งถูกระบุชื่อก็มายังพวกเชลยและสวมเสื้อผ้าที่เอาจากกองริบนั้นให้กับทุกคนที่เปลือยกายเขาทั้งหลายก็สวมเสื้อผ้าให้พวกเชลยและยังสวมรองเท้าให้จัดหาอาหารและเครื่องดื่มให้รวมทั้งชโลมตัวพวกเขาและนำบรรดาคนที่อ่อนเปลี้ยในพวกเชลย ขึ้นลากกลับมายังพี่น้องของพวกเขาที่เมืองเยริโคคือเมืองต้นอินทผลัมแล้วเขาทั้งหลายก็กลับไปยังกรุงสมาเรีย พวกอัสซีเรียไม่ช่วยเหลือยูดาห์ ในเวลานั้นกษัตริย์อาหัส ทรงใช้คนไปหาพระราชาแห่งอัสซีเรีย เพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะคนเอโดมบุกรุกเข้ามาและโจมตียูดาห์ทั้งจับคนไปเป็นเชลยและคนฟิลิสเตียเข้าปล้นเมืองต่างๆในเวนเนเชเฟลาและในภาคใต้ของยูดาห์พวกเขายึดเมืองเบเชเมส ไอยาโลนเอเดโรส โสโคกับบริเวณชนบท ทิมมากับบริเวณชนบทและกิมโซ กับบริเวณชนบทแล้วพวกเขาก็อาศัยอยู่ในที่เหล่านั้น เพราะพระยาเวห์ทรงทำให้ยูดาห์ตกต่ำลงเนื่องด้วยอาหัส พระราชาแห่งชาวอิสราเอลพระอาหัสจึงทรงทำให้เกิดการหลงระเริงอยู่ในยูดาห์และทรงทำการไม่ซื่อสัตย์อย่างยิ่งต่อพระยาเวห์ ดังนั้น ทิกลัตปิเลเซอร์พระราชาแห่งอัสซีเรียยกมาต่อสู้กับพระองค์และทำให้พระองค์ทุกข์ยากแทนที่จะช่วยให้เข้มแข็งเพราะอาหัสทรง ยึดทรัพย์สินจากพระนิเวศของพระยาเวห์จากราชสำนักและจากบ้านเมืองของบรรดาเจ้าเจ้านายเพื่อถวายแด่พระราชาของอัสซีเรียแต่ก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อพระองค์เลย อาหัสหลงจาก ทางของพระเจ้าและสิ้นพระชนม์ในเวลาทุกข์ยากกษัตริย์อาหัสองค์เดียวนั้นนี้ องค์เดียวกันนี้ก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์มากยิ่งขึ้น เพราะพระองค์ทรงถวายสัตวบูชาแก่พระของกรุงดามัสกัสซึ่งทำให้พระองค์พ่ายแพ้โดยตรัสว่าเพราะว่าพระองค์ เพราะว่าพระของพระราชาแห่งซีเรียช่วยพวกเขาเราจะถวายสัตวบูชาแก่พระเหล่านั้นเพื่อให้ช่วยเราแต่พระเหล่านั้นกลับไปเป็นสิ่งที่ทำลายพระองค์และอิสราเอลทั้งหมดด้วย อาหัสทรงรวบรวมเครื่องใช้ ของพระนิเวศของพระเจ้าและตัดเครื่องใช้ของพระนิเวศของพระเจ้าออกเป็นชิ้นๆพระองค์ทรงปิดประตูพระนิเวศของพระยาเวห์พระองค์ทรงสร้างแท่นบูชาสำหรับพระองค์เองในทุกมุมเมืองของกรุงเยรูซาเล็มพระองค์ทรงสร้างปูชนียสถานสูง ในเมืองทุกเมืองของยูดาห์เพื่อเผาเครื่องหอมถวายพระอื่นๆซึ่งทำให้พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพระองค์ทรงพระพิโรธ ส่วนพระราชกิจอื่นๆและเรื่องราวทั้งหมดของพระองค์นั้นตั้งแต่ต้นจนจบดูสิล้วนถูกบันทึกไว้ในหนังสือพงศ์กษัตริย์ของยูดาห์และอิสราเอล แล้วอาหัสทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์เขาทั้งหลายก็ฝังพระศพไว้ในกรุงคือกรุงเยรูซาเล็มแต่พวกเขาไม่ได้นำพระศพไว้ในอุโมงค์ของพระราชาแห่งอิสราเอลและเหเซคียาพระราชโอรสของพระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ สองพงศาวดารบทที่ยี่สิบเก้าการปกครองของเหเซคียา เหเซคียามีพระชนมายุยี่สิบห้าพรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มยี่สิบเก้าปีและ พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าอาบิยาบุตรหญิงของเสคาริยา และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่ดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ทรงกระทำ พระวิหารได้รับการชำระ ในเดือนแรกของปีแรกที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงปิดประตูพระนิเวศของพระยาเวห์และทรงซ่อมแซมประตูเหล่านั้น พระองค์ทรงนำพระบรรดาปุโรหิตและพวกคนเลวีเข้ามาแล้วทรงให้ชุมนุมชน และให้ชุมนุมกันที่ลานด้านหน้าตะวันออก และตรัสกับพวกเขาว่าคนเลวีทั้งหลายขอให้ฟังเราจงชำระตัวเองให้บริสุทธิ์และชำระพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่านให้บริสุทธิ์และเอาสิ่งที่มลทินออกจากสถานบริสุทธิ์ เพราะบรรพบุรุษทั้งหลายของพวกเราไม่ซื่อสัตย์และทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราพวกเขาละทิ้งพระองค์แล้วหันหน้าของพวกเขาจากที่ประทับของพระยาเวห์ และหันหลังให้ เขาทั้งหลายยังปิดประตูหน้ามุขพระนิเวศและดับดวงประทีปด้วย ทั้งไม่ได้เผาเครื่องหอมหรือถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวสถานที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะฉะนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงมาเหนือยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเป็นเหมือนสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่น่าสยดสยองสยดสยองและสิ่งที่น่าเยาะเย้ยดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นกับตาของท่านแล้ว และดูสิบรรพบุรุษของพวกเราล้มลงด้วยดาบ บุตรชายบุตรหญิงและภรรยาของพวกเราตกเป็นเชลยเพราะเหตุนี้ บัดนี้เราตั้งใจทำพันธสัญญากับพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลเพื่อพระพิโรธที่รุนแรงจะหันไปจากพวกเรา บุตรทั้งหลายของข้าพเจ้าอย่าเพิกเฉยในเวลานี้เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกพวกท่านให้ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เพื่อปฏิบัติพระองค์และเป็นผู้ปฏิบัติของพระองค์และเพื่อเผาเครื่องหอม และบรรดาคนเลวีก็เริ่มต้นทำงานได้แก่มาฮาตบุตรอามาไส อามาไส และเยเอลบุตรอาซาริยาผู้นำจากพงศ์พันธุ์ของโคฮาตและที่มาจากพงศ์พันธุ์ของเมรารีมีคีตคือบุตรอับดีและอาซาริยาบุตรเฮ ฮาวเลเลวที่มาจากพงศ์พันธุ์ของเกอร์โชนคือโยอาบุตรซิมมาและเอโดนบุตรโยอา ที่มาจากพงศ์พันธุ์ของเอลีซาฟานคือชิมรีและเยอูเอลที่มาจากพงศ์พันธุ์ของอาอาซาฟคือเสคาริยาและมัทธานิยา ที่มาจากพงศ์พันธุ์ของเฮมานคือเยฮูเอลและชิเมอีและที่มาจากพงศ์พันธุ์ของเยดูนเยดูทูนคือเชมายาและอุสเซียล เขาทั้งหลายรวบรวมพี่น้องของเขาและชำระตัวเองให้บริสุทธิ์พวกเขาก็เข้าไปตามพระบัญชาของพระราชาโดยพระวจนะของพระยาเวห์เพื่อชำระพระนิเวศของพระยาเวห์เพื่อให้บริสุทธิ์ บรรดาปุโรหิตเข้าไปยังด้านในของพระนิเวศของพระยาเวห์เพื่อชำระให้บริสุทธิ์และพวกเขานำสิ่งที่เป็นมลทินซึ่งพบในพระวิหารของพระยาเวห์นอกมา ออกมาจากที่ลานพระนิเวศของพระยาเวห์และคนเลวีก็มารับและขนออกไปยังหุบเขาคิดโรน เขาทั้งหลายได้เริ่มชำระในวันแรกของเดือนแรกและในวันที่แปดของเดือนนั้นพวกเขามาพวกเขามายังหน้ามุขของพระยาเวห์เขาทั้งหลายชำระพระนิเวศของพระยาเวห์อยู่แปดวันและในวันที่สิบทุก และในวันที่สิบหกของเดือนแรกก็เสร็จงาน และเขาทั้งหลายได้เข้าไปเฝ้าเอเซคียาพระราชาแห่งทูลพระราชาและทูลว่าพวกข้าพระบาทได้ชำระพระนิเวศของพระยาเวห์เสร็จแล้วทั้งแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นนั้นรวมทั้งโต๊ะขนมถวายและเครื่องใช้ทั้งหมดของโต๊ะนั้น เครื่องใช้ทั้งหมดที่กษัตริย์อาหัสทิ้งไว้ในรัชสมัยของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงไม่ซื่อสัตย์นั้นพวกข้าพระบาทจัดเตรียมไว้พร้อมและได้ชำระแล้วดูสิของเหล่านั้นอยู่ที่หน้าแท่นบูชาของพระยาเวห์ การฟื้นฟูการนมัสการแล้วพระราชาเฮเฮเซคียาทรงลุกขึ้นแต่เช้าและรวบรวมบรรดาเจ้านายของกรุงแล้วเสด็จไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์ เขาทั้งหลาย นำ วัวผู้เจ็ดตัวและผู้ เขาทั้งหลายนำวัวผู้เจ็ดตัวและผู้เจ็ดตัวลูกแกะและเจ็ดตัว แกะแกะเจ็ดตัวและแพะผู้ผู้เจ็ดตัวมาเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปสำหรับอาณาจักรสถานนมัสการและยูดาห์พระองค์ทรงบัญชาพระ บรรดาปุโรหิตที่เป็นเชื้อสายของอาโรนให้ถวายสัตว์เหล่านั้นบนแท่นบูชาของพระยาเวห์ เขาทั้งหลายจึงฆ่าวัวผู้และปุโรหิตก็เอา ก็มาเอาเลือดไปประพรมที่แท่นบูชาเขาทั้งหลายยังฆ่าแกะผู้และเอาเลือดของมันพรมที่แท่นบูชารวมทั้งฆ่าลูกแกะและเอาเลือดของมันพรมที่แท่นบูชา ส่วนแพะสำหรับ ส่วนแพะผู้สำหรับเป็นเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปนั้นถูก ถูกนำมายังพระราชาและและมายังชุมชุมนุมชนและเขาทั้งหลายก็วางมือของเขาบนแพะเหล่านั้น จากนั้นปุโรหิตก็ฆ่าแพะและเอาเลือดของพวกนั้นมาทำเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปบนแท่นนั้น และเมื่อลบ มลทินให้อิสราเอลทั้งหมดเฉพาะพระราชาแห่งบัญญัติว่าเฉพาะพระราชาทรงบัญญัติว่าให้ทำเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องบูชาลบล้างสำหรับบาปอิสราเอลทั้งหมด และพระองค์ทรงให้คนเลวีประจำอยู่ ในพระนิเวศของพระยาเวห์โดยถือฉาบพิณใหญ่และพิณเขาคู่ตามบัญญัติของดาวิด ของกาดผู้นำทำนายของพระราชาและของเนนาธานผู้เผยพระวจนะเพราะว่าบัญญัตินั้นมาจากพระยาเวห์ผ่านบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์ คนเลวีก็ยืนอยู่โดยถือเครื่องดนตรีของดาวิดส่วนปุโรหิตถือแตรแล้วเฮเซคียาทรงบัญชาให้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวบนแท่นเมื่อเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเริ่มถวายเพลงที่ถวายแด่พระยาเวห์พร้อมกับแตรและเครื่องดนตรีต่างๆของดาวิดพระราชาของอิสราเอลก็เริ่มต้นขึ้นด้วย ชุมนุมชนทั้งหมดก็นมัสการนักร้องก็ร้องเพลงและแตรก็เป่าทำทุกอย่างนี้อยู่จนถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเสร็จ เมื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเสร็จแล้วพระราชาและทุกคนที่อยู่กับพระองค์ก็ ก็กราบลงนมัสการ แล้ว เฮ และเฮเซคียาพระราชาแห่งบรรดาเจ้านายก็บัญชาพวกคนเลวีให้ร้องเพลงสรรเสริญพระยาเวห์ด้วยถ้อยคำของดาวิดและของซาฟผู้ทำนายและเขาทั้งหลายร้องเพลงสรรเสริญด้วยความยินดีและพวกเขาก็กราบลงนมัสการและเฮเซคียาตรัสว่าบัดนี้ท่านทั้งหลายได้รับชำระให้ตัวบริสุทธิ์ต่อพระยาเวห์แล้วจงเข้ามาใกล้แล้วนำเครื่องสักการะบูชาและเครื่องบูชาขอบพระคุณมายังพระนิเวศของพระยาเวห์ ชุมนุมชนก็นำเครื่องสักการะบูชาและเครื่องบูชาขอบ พระขอบพระคุณมาและทุกคนที่มีความสมัครใจก็นำเครื่องบูชาเผาทั้งตัว จำนวนเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่ชุมนุมชนนำมาคือวัวเจ็ดสิบตัวแกะผู้ร้อยตัวและลูกแกะสองร้อยตัวทั้งหมดนี้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ สิ่งที่มอบถวายให้ นั้นมีวัวผู้หกร้อยตัวและแกะ สามพัน ตัวแต่มีปุโรหิตน้อยเกินไปที่จะถลกหนังของเครื่องบูชาเผาทั้งตัวได้หมดคนเลวีพี่น้องของพวกเขาก็ช่วยกันจนเสร็จงานและจนกว่าพวกปุโรหิตอื่นๆจะชำระตัวเสร็จ เพราะพวกคนเลวีจริงจังกับพวกปุโรหิตกว่าพวกปุโรหิตและการชำระตัวนอกจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัว จำนวนมากมายแล้วยังมีไขมันของเครื่องสารติบูชาและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กับเครื่องบูชาเผาเผาทั้งตัวด้วยดังนี้แหละงานปฏิบัติในพระนิเวศของพระยาเวห์ก็กลับคืนมาอีกเฮเซคียากับประชาชนทั้งหมดก็เปรมปรีในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้กับประชาชนเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่สิบเจ็ด คำอธิษฐานพระเยซูเมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ได้ พระองค์ก็แหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่าข้าแต่พระบิดาถึงเวลาแล้วขอโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้กลายพระเกียรติแด่พระองค์ ดังที่พระองค์ โปรดให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้นและนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา ข้าพระองค์ทรงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทำนั้นสำเร็จแล้วบัดนี้ข้า ข้าแต่พระบิดาขอโปรดให้ข้าพระองค์และได้เกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติที่ข้าพระองค์มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มามีมา ข้าพระองค์ สำแดงพระนามของพระองค์แก่บรรดาคนที่พระองค์ประทานแก่เจ้าพระองค์จากโลกคนเหล่านั้นเป็นของพระองค์แล้วและ พระประทานพวกเขาแก่ข้าพระองค์และเขาได้ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์แล้ว บัดนี้พวกเขารู้ว่าทุกสิ่งที่พระองค์ประทานแก่พระองค์นั้นมาจากพระองค์ เพราะว่าพระดำรัสที่พระองค์ตรัสแก่ข้าพระองค์นั้นข้าพระองค์ให้พวกเขาแล้วและเขารับไว้แล้วแล้วและรู้แน่ว่าข้าพระองค์มาจากพระองค์และเชื่อ และเชื่อแล้วว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อ เพื่อพวกเขา ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลกแต่พวกคนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์เพราะว่าเขาเป็นของพระองค์ ทุกคนที่เป็นของข้าพระองค์ก็เป็นของพระองค์ และทุกคนที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของข้าพระองค์และข้าพระองค์ได้รับเกียรติในตัวพวกเขา วันนี้พระองค์จะไม่อยู่ในโลกนี้อีกแต่พวกเขายังอยู่ในโลกนี้และข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ข้าแต่พระบิดาผู้บริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาบรรดาคนที่พระองค์ทรงประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ เพื่อเขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียว เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์กับพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่กับพวกเขา ข้าพระองค์ก็พิทักษ์รักษาเขาผู้ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์และข้าพระองค์ปกป้องพวกเขาไว้และไม่มีใครในพวกเขาพินาศ นอกจากลูกแห่งความพินาศเพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ แต่วันนี้ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลกเพื่อไม่ให้เขาได้รับความ เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมข้าพระองค์ มอบ พระดำรัสของพระองค์ให้แก่พวกเขาแล้วและโลกนี้เกลียดชังเขาเพราะเขาไม่ใช่ ไม่ใช่ของโลกเหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ข้าพระองค์ไม่ได้ทำให้พระองค์เขาพวกเขาออกไปจากโลกแต่ขอให้ปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้ายพวกเขาไม่ใช่ของโลกเหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์และด้วยความจริงใจว่า วจนะของพระองค์เป็นความจริง พระองค์ทรงใช้พระองค์มาในโลกอย่างไรข้าพระองค์ก็ใช้พวกเขาไปในโลกอย่างนั้น ข้าพระองค์ทรงแยกตัวให้บริสุทธิ์และเห็นแก่เขาทั้งหลายเพื่อให้เขารับการแยกให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อทุกคนที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของพวกเขา เมื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่น พระองค์ผู้เป็นพระบิดาสถิตไว้ในพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในพระองค์และในข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่พระองค์ เกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้นข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขา และเพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังเช่นพระองค์กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์อยู่ในพวกเขาและพระองค์ทรงอยู่ในนี้ อยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ในในที่ที่ข้าพระองค์อยู่นั้น เพื่อพวกเขาจะได้เห็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ก่อนที่จะทรงสร้างโลก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงธรรม โลกนี้ไม่รู้จักพระองค์แต่ข้าพระองค์รู้จักพระองค์และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์ทำให้พวกเขารู้จักพระนามของพระองค์และจะทำให้เขารู้อีกเพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์นั้นจะอยู่ในเขาและข้าพระองค์อยู่ในเขา